สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือคลิปโชว์พาว จะเป็นช่วงอวดของโชว์ของ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือว่า gadget หรือว่าอะไรที่น่าสนใจเราจะมาอวดกันนะครับในคลิปนี้ และที่เห็นอยู่นี่นะครับอาอาจจะคิดว่าเป็นคลิปในช่วงของ About a Toy นะครับ ไม่ใช่นะครับ เราแค่มาอวด Iron Man Mark สอง ตัวนี้นะครับ ที่ไปส่งทำสีเป็นสีโครเมียมสีโครมแบบนี้นะครับ เงาวิ้งเงาตาแตกกันเลยทีเดียว นี่เราก็เห็นนะครับ อันนี้เป็นตัว original จากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ไม่มีไฟ แอล อี ดี นะ แต่ว่าตัวเนี้ยผมมีทั้ง ไม่มีไฟกับมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็เลยเอาตัว แอล อี ดี เนี่ยจัดทำสีแบบเต็ม steam ซะเลยนะครับ นี่ออกมาแบบโอ้โหถูกใจมาก อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆ ใกล้ๆกันครับ อ่ามาแล้วนะครับ เอ็ม เค สอง นะครับ แบบสีปกติกับสีแบบ Repaint นะครับ ปล่อยให้หมุนโชว์ตัวกันไปก่อน อ่าเราก็มาดูกันชัดๆเลยครับ เทียบกันเห็นๆเลย ความเงาโอ้โหแตกต่างฟ้ากับเหวนะครับ คนละเรื่องเลยนะครับ เจ้าตัว original นะครับ ไอตัวสีเงินด้านๆจากโรงงานเนี่ย ถ้ามันจัดแสงแบบสาดไฟแบบเยอะๆหน่อยนะ มันก็จะดูเงาๆนะครับ ก็พอจะหลอกๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของจริงเนี่ย มันก็จะแบบสีเงินด้านๆแบบเนี้ย ซึ่งถ้าอยากให้ตรงตามในหนังเลยครับ Iron Man สอง เนี่ย ฉากที่โรดี้โอ้โห ลงมาตรงไอ้ลงจอดเครื่องบินนะครับโหเงาวิ้งเลยนะครับ มันก็จะเป็นสีโครมๆแบบเนี้ย สะท้อนเป็นกระจกเลยนะครับ อย่างที่บอกอะเงาตาแตก เงาวิ้งแบบนี้เลยนะ ก็ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าให้มันจบไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถเปิดไฟ แอล อี ดี ได้อ่ะลองเปิดดูซิ ปั๊บนี่โอ้โห อย่างสวยอะ สำหรับ Iron Man ราคาไม่ถึงพันนะครับ หลักร้อยเท่านั้น ตัวไม่มีไฟก็ หกร้อยห้าสิบ ตัวมีไฟ แอล อี ดี ก็เพิ่มมาอีก สองร้อย นะครับ แปดร้อยห้าสิบ เท่านั้น โอ้โห แล้วยิ่งไปทำสีนะโหยิ่งผมว่ามันเพิ่มมูลค่าได้โหได้หลายพันเลยแหละ เจ๋งอะ่ะ โอ้เห็นอย่างนี้แล้วผมอยากเอา เอ็ม เค ห้า เนี่ยไปไปทำสีเพิ่มอีกเลยนะ โอ้สวยมาก อ่าอย่าลืมครับนอกจากตัว body ของมันนะครับ ตัว figure ชิ้นส่วนมือเขาก็ทำมานะครับ มีแบบนี้ เงาวิ้งเหมือนกัน โอ้โห เงาสุดๆอะ ทำมาครบเลยนะครับ ทุกคู่ เอาละครับ และนี่ก็คือคลิปสั้นๆนะครับ คลิปที่มาอวดสี Repaint ของ Mark สอง ตัวนี้นะครับ สีโครมสวยสุดๆไปเลย ก็ที่เห็นก็เป็นฝีมือของทางเพจ Easy Repaint นะครับโอ้ใครสนใจเนี่ยบอกเลยนะครับ ค่าทำสีราคาหลักร้อยเท่านั้น ใครสนใจก็ไปติดต่อเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยครับ ที่อยู่ของเพจนี้นะครับ ก็แล้วแต่ราคานะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็น่าจะราคาหลักร้อยอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าตัวใหญ่ก็ต้องลองสอบถามกันเองนะครับ ว่าค่าทำสีแต่ละตัวมันเท่าไหร่สเกลแล้วแต่สเกลนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาโชว์พาวขอติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio วี ทู ได้นะครับ